จังหวัดสุรินทร์ยังไง
เป็นหัวขโมยที่ตำรวจบอกว่าเป็นหัวขโมยโรคจิตนะ เพราะเข้าไปก่อเหตุเนี่ยกลายเป็นว่าก่อนจะก่อเหตุพอเข้าไปปุ๊บเปิดดูคลิปโป๊ก่อน
ยังไงครับ
เปิดดูคลิปโป๊สำเร็จความใคร่แล้วก็ลงมือก่อเหตุคุณผู้ชม ไปดูภาพวงจรปิดพร้อมกันนะคะ เป็นวงจรปิดของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแกใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ค่ะจับภาพคนร้ายผู้ชายคนนี้นะ เหมือนผมสั้นๆนะย่องเข้ามาในโรงพยาบาล เดินสำรวจหาทรัพย์สินต่างๆ จากนั้นเขาเข้าไปในสำนักงานค่ะ เปิดคอมพิวเตอร์ดูหนังโป๊สำเร็จความใคร่พอเสร็จกิจแล้วเดินออกมาอุ้มตู้บริจาคที่ตั้งไว้บริเวณหน้าเคาน์เตอร์ งัดเอาไปเนี่ยได้เงินไป 1,700 บาทได้นะ แล้วก็นำตู้ไปทิ้งที่สระน้ำห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ 200 เมตรนะคะ เหตุการณ์เกิดขึ้น 5 ทุ่มของคืนวันที่ 23 พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะเนี่ยค่ะนี่เป็นภาพหลังจากเมื่อกี้เข้าไปแล้ว เปิดคอมพิวเตอร์นี่นั่งหน้าจอคอมพิวเตอร์
ครับ
ล่าสุดค่ะตำรวจจับหัวขโมยรายนี้ได้แล้ว อายุ 18 ปีค่ะ แล้วก็อยู่ในพื้นที่บ้านตาเกะตำบลนาดี ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุนะคะตำรวจสภ.เมืองสุรินทร์ก็คุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ เขาก็รับสารภาพว่าก่อเหตุจริง คืนเกิดเหตุเนี่ยปั่นรถจักรยานสีแดงตระเวนไปตามหมู่บ้านสบโอกาสก็งัดห้องธุรการโรงเรียนบ้านท่าสว่าง ค้นหาสิ่งของแต่ไม่ได้ของมีค่าอะไรไป ได้นมไป1 ขวด จากนั้นไปต่อปั่นจักรยานต่อไปที่โรงพยาบาล
ครับ
จอดรถไว้ด้านหน้า เข้าไปด้านหลัง งัดประตูเข้าไปหรือค้นสิ่งของ เขาก็ยอมรับนะคะ เปิดคอมพิวเตอร์ดูหนังโป๊สำเร็จความใคร่แล้วก็ยกตู้บริจาคงัดเอาเงินด้านในไป แล้วเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวเขาอ่ะเคยก่อเหตุที่โรงพยาบาลแห่งนี้แล้วครั้งหนึ่งครั้งนั้นเนี่ยก่อเหตุร่วมกับน้องชายค่ะ มาขโมยของกินจนอิ่ม แล้วก่อเหตุเสร็จอุจจาระทิ้งไว้ในครัวให้ดูต่างหน้าด้วยนี่เมื่อวานเรานำเสนอไปใช่ไหมนึกว่ามีคาถาอาคมใช่ไหมอีกกรณีหนึ่งนะอุจจาระไว้เนี่ย
ฮะ ที่ไปขโมยปั๊มน้ำในวัดอะนะ
นี่ไม่ใช่นะนี่ก่อเหตุเนี่ยอุจจาระไว้เนี่ยไม่ใช่คาถาอาคมนะจับตัวได้นะคะ แล้วตรวจสอบประวัติ 18 คนนี้เคยถูกดำเนินคดีมาแล้วหลายครั้งล่าสุดก่อเหตุขโมยรถจักรยานยนต์ของคนในหมู่บ้านค่ะตำรวจคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองสุรินทร์ดำเนินคดีต่อไปค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ